สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันที่ท้องทุ่งนานะคะ แต่จะสังเกตด้านหลังนี้นะคะ ก็จะว่างเปล่าไม่มีต้นข้าวเหลืออยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาเอาฟางนะคะทุกคน วันนี้จะมาเอาฟางไปให้วัวกินนะคะ ก็ประโยชน์ของฟางก็มีหลายอย่างค่ะทุกคน ก็นอกจากจะ ให้วัวกินนะคะ เราก็ยังได้ใส่แปลงผักเราด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปคุยฟางกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราจะใช้รถสามล้อนะคะ ในการเข็นฟางนะคะเพื่อนๆเป็นสามล้อที่บ้านค่ะ ถึงจะเก่าแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ นี่นะคะ ทุกคนรถสามล้อมาแล้วค่ะ มีเจ้านำโชคตามมาด้วยนะคะ เจ้านำโชคนี่คือจะไปไหนก็จะตามไปด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเขาเอาฟางขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยฟางกันนะคะ นำโชคมานี่แล้ว นั่งลง นั่ง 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 นั่งก่อน นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง อุ้ย นั่งลงดิ นั่งลงดินำโชค นั่งลง เจ้านำโชคนะคะ ชอบตามค่ะ ไปไหนก็จะตามแบบนี้นะคะ แต่ละกองก็จะใส่สำล้อได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาเอาอีกกองหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เต็มรถสำล้อค่ะ จะได้เอาไปกองที่บ้านนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะให้วัวกินนะคะ ก็บรรยากาศที่เห็นสีเขียวทางนู้นก็จะเป็นนาที่บ้านนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นฟางที่นาข้างๆเขาให้ค่ะ คือไปขอเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเขาไม่ได้ใช้อะไรค่ะ เราก็เลยจะเอาไปให้ วัวกินที่บ้านค่ะ
ของนาใจดี
เจ้าของนาเขาก็ใจดีด้วยค่ะ ให้ฟางตอนแรกก็ให้ข้าวลูกข้าวแต่เราไม่ได้เอาค่ะทุกคน
หมดอยู่
เพราะว่าไม่มีเวลาเกี่ยวนะคะ อันนี้ก็เหลือแต่ฟางนะคะ ทุกคนก็ได้ฟางไปใช้ประโยชน์ค่ะ
หวานก็กินได้
วัวควายนี่ก็กินได้นะคะสำหรับฟางนะคะ ถ้ากินสลับกับหญ้านะคะ ทุกคนจะใช้ได้เหมือนกันค่ะ ฟางนะคะ เราจะคุ้ยกองรอไว้นะคะ เดี๋ยว รถสามล้อจะมาเอาไปค่ะทุกคน เราก็จะคุ้ยรอเตรียมไว้ อุปกรณ์ก็คือนี่ค่ะ คือคาดที่เราใช้ คุ้ยฟางนะคะ เราก็จะกองไว้แบบนี้ ฟางก็มาจากไหนนาข้าวนะคะ ทุกคนก็คือต้นข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ รถเกี่ยวข้าวก็จะทิ้งต้นข้าวไว้ในนาค่ะ เราก็จะใช้ฟางส่วนนั้นนะคะ มาทำประโยชน์ อย่างพวกเห็ดฟางนะคะ การเพาะเห็ดฟางก็ต้องใช้ฟางเหมือนกันค่ะ ฟางก็จะมีประโยชน์ด้านการเพาะเห็ดฟางด้วยนะคะ แต่สำหรับ ที่บ้านตอนนี้ก็จะเอาไปแค่ คลุมแป้งผักนะคะ แล้วก็ใช้ให้วัวกินนะคะ แล้วก็ใช้รองพื้นล้าววัวด้วยนะคะ ทุกคนประโยชน์ของฟางนี่ก็หลายอย่างนะคะ รองพื้นในคอกวัวนะคะ ช่วยให้ ช่วยให้วัวได้นอน ในที่แห้งๆนะคะ ดูดซับความชื้นในคอกวัวได้นะคะ ก็จะใช้ฟางในการปูคอกวัวค่ะ ปุ๋ยที่มาจากมูลวัวก็จะมาจากฟางแล้วก็ หญ้าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีสำหรับต้นไม้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือประโยชน์ของฟางนะคะที่เรานำมาคลุมแปลงผัก ช่วงที่หว่านเมล็ดไปนะคะก็จะทำให้รักษาความชื้นค่ะเมล็ดก็จะงอกดีนะคะแบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียวค่ะที่หว่านไว้นะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นผักชีลาวค่ะ ก่อนจะปลูกนะคะเราก็ ทำแปลงแล้วก็โรยเมล็ดไปโดยที่ไม่ต้องกลบค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ฟางนะคะคลุมแปลงอีกรอบหนึ่งแล้วก็รดด้วยน้ำนะคะ นี่ก็ประโยชน์อีกแบบหนึ่งของฟางค่ะ ตอนนี้ก็เอาฟางไปประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาเอาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เจ้านำโชคก็ตามอีกแล้วค่ะ พอตามกลับไปนะคะเดี๋ยวก็ต้องวิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะคอยดูนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือกองฟางที่เราไปเอามาจากนานะคะ เป็นไงบ้างคะเยอะไหมคะกองสูงท่วมหัวเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับให้วัวกินก็ได้ค่ะแล้วก็ สำหรับเอาไปคลุมแปลงผักนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็วัวก็กำลังกินอย่างอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะวัวก็ชอบกินนะคะ นี่นะนี่ค่ะทุกคน ส่วนเศษฟางตรงนี้ก็เอาไปทำประโยชน์ได้นะคะคือฟางที่เหลือจากวัวกินนะคะ เราก็จะเอาไปคลุมเผาถ่านค่ะหรือใส่แปลงผักก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปรองก้นกระถางไว้สำหรับปลูกผักก็ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ